กลับบ้าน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  เดี๋ยวจะ วันนี้ฉันขายที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะฉันจะกลับบ้านแล้วค่ะจะกลับบ้านเก็บของก่อนนะคะเก็บของจะ
อ้าวจะปิดร้านแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจะไปหาเพื่อนแป๊บเดียว
โอ้โหเพื่อนอยู่ที่ไหนอะคะ
เพื่อนอยู่ที่อเมริกาค่ะ
โอ้ไปอเมริกาเลย
ใช่
ไปกี่วันนะคะ
เพื่อนเพื่อนพูดภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อแล้วยูกิพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ฉันคือแม่ค้าไม่ได้ยูกินะ
อ๋อแม่ค้าโอเคค่ะ
แม่ค้าพูดได้อยู่แล้วค่ะ นี่คือน้ำปลาหมึก ฉันให้นะ มันต้องเป็นเธอ
โอเคค่ะ อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรคะ
เธอ ลายว่า Cherry and Cherry and House
Cherry and House
Yes, it's Cherry and House
โอ
มัน Cherry House นะคะเป็นของน้องเชอรี่อันนี้ฉันเปิดมาจากร้าน
้ ค่ะ
Cherry House เลยค่ะฉันตั้งชื่อว่าร้าน Cherry House ว่า
อืม
มีฉันจากการบอรี่เฮาส์ที่เป็นมีปากกาแต่ปากกาไม่รู้ว่าทำไมทำไมมันกดตอนเด็กๆฉันกดเล่นก็เลยไม่มีปากกาออกมาเลย
นะคะ
ฉันกดเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม เราทำปากกาจะมันจะออกมาไหมเนี่ย
ขอโทษ
ฉันคิดว่าฉันพกไปเยอะแล้วเนี่ย ฉันยังไปไปที่อเมริกาแล้วค่ะขึ้นขึ้นบินไปเลยจ้า
อ๋อค่าตัวเท่าไหร่อะคะ ค่าตั๋วแพงไหมคะไปอเมริกาเนี่ย
โอ้ค่าตัวค่าตัวค่ะ
ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะแพงไหมคะ
ไม่แพงนะคะไม่แพงเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ห้าบาทอู้ถูกจังเลย
อันนี้ถูกนะคะไม่ใช่แพง
โอเคค่ะ
อันนี้ฉันจะเดี๋ยวฉันไปคุยกับเพื่อนที่อเมริกาแป๊บนึงเพื่อนคุยภาษาจีนได้เพื่อนคุยภาษาไทยกับฉันได้จ้าคุยภาษาฝรั่งก็ได้คุยภาษาอื่นเหมือนลิซ่าได้เลยอ่ะ
โอเคค่ะ
คือเพื่อนฉันคุยภาษาอังกฤษ
อืม <coughs>
เหมือนลิซ่าเลยฉันคิดว่ามันเหมือนลิซ่ามาก
โอ้ยแม่ค้าทำไมเดินจังเลยอ่ะเมื่อยแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ยพอดีฉันจะไปของของฉันไม่รู้จะเอาของอะไรไปที่ที่ที่อเมริกา ไม่รู้จะเลือกอะไร
แม่ค้าเดินเมื่อยเวียนหัวแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ยอันนี้มันเป็นกระป๋องไว้ใส่อะไรเล็กๆหน่อย
อืม
เป็นกระป๋องบาร์บี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปหาไม่ดี
โอเคค่ะบ๊ายบายยังคะ
ยังไม่ไปตายค่ะจะไปถามพี่บีเฉยๆค่ะ